Honda กำลังพัฒนาอากาศยานขึ้นลงแนวดิ่งที่บินได้ไกลถึง 400 กิโลเมตรนะครับ เป็นไฮบริดครับ เอาเครื่องยนต์ Gas Turbine ขนาดเล็กเอามาใส่ร่วมกับ generator เครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังคุณฮิเดโนริเนี่ยก็คือเครื่อง Gas Turbine ที่ร่วมกับประกบอยู่กับ generator ซึ่งเป็นตัวผลิตไฟฟ้านะครับ หลังจากที่เราใช้งานเนี่ยนะฮะมันก็สามารถจะบินด้วยตัวเองนะฮะเป็นแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะสตาร์ทเครื่อง gas turbine แล้วก็บินร่วมกัน คือจะ gas turbine ก็จะผลิตไฟฟ้าออกมา แปลงจาก AC เป็น DC แล้วก็เอามาใส่ในแบตเตอรี่ ก็จะทำให้ range ของการบินของ Honda eVTOL ลำนี้เนี่ยขึ้นไปได้ถึง 400 กิโลเมตรต่อการชาร์จ แล้วก็การเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง ก็ไปตอบโจทย์ของการเดินทางระหว่างเมือง แล้วก็เมืองที่ไกลขึ้นนะฮะ เพราะปกติเนี่ยถ้าเป็น eVTOL ที่ชาวบ้านเขาพัฒนาเนี่ย ระยะรัศมีการทำงานเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก 100 กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าเนื่องจาก Honda มีความเข้มแข็งในการพัฒนาเครื่อง Gas Turbine ขนาดเล็กนะฮะก็เรียกเป็น Turbofan Engine ขนาดเล็กเนี่ยนะก็เลยเอาจุดแข็งของการพัฒนา gas turbine ขนาดเล็กเนี่ยเอามาผสมร่วมกับเครื่องบินที่เป็นไฟฟ้านะฮะซึ่งก็คือสามารถขึ้นลงแนวดิ่งได้มีใบพัดสำหรับยกตัวเองขึ้นไป แล้วก็มีตัวใบพัดสำหรับดันตัวเองไปข้างหน้า เพราะฉะนั้น Honda เองมีความเชี่ยวชาญเรื่องของไฮบริดอยู่แล้วนะครับในรถยนต์นะทั้งเป็นเรื่องของ HEV นะที่ใช้ในรถรุ่นที่มาขายในบ้านเราแล้วนะครับ แล้วก็หรือใน Formula One ก็แล้วแต่ ตอนนี้ Honda ก็เลยเอาจุดแข็งตรงนี้แหละ มาพัฒนาเครื่องยนต์ gas turbine ขนาดเล็ก แล้วก็เอามาประกบร่วมกับ เครื่องยนต์เครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดเล็กนะฮะที่ติดตั้งอยู่บนเครื่องบินนะซึ่งเป็น eVTOL คือเครื่องบินขึ้นลงแนวดิ่งนะครับ เสร็จแล้วตัว gas turbine ตัวขนาดเล็กตัวนี้เนี่ยก็จะรับ เชื้อเพลิงที่เป็นแก๊สธรรมชาติ หรือเป็นเชื้อเพลิงของเครื่องบินเข้ามานะเสร็จแล้วก็เอามาปั่นไฟฟ้า ไฟฟ้าก็ถูกส่งไปยังใบพัดทั้งหมด 8 ใบที่กระจายอยู่รอบ ลำนะครับ ซึ่งทำให้เครื่องบินลำนี้สามารถยกตัวขึ้นลงแนวดิ่งได้โดยไม่ต้องการสนามบิน หลังจากนั้นแล้วพอลอยขึ้นไปเรียบร้อยแล้วก็จะมีเครื่องยนต์อีกตัวหนึ่งทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนนะฮะให้เจ้า eVTOL ลำนี้เดินไปข้างหน้านะครับ จะสังเกตอันนี้คือ Gas Turbine Engine แล้วก็ Generator ที่ประกบกันอยู่นะครับ ขนาดไม่ใหญ่มากครับ ก็ทำให้เครื่องบินลำนี้มีน้ำหนักที่ compact ไม่หนักมาก แล้วก็ สามารถที่จะขนส่งผู้คนเดินทางไปในระยะไกลได้มากขึ้นนะครับ อย่างที่บอกว่า range อยู่ประมาณสัก 400 กิโลเมตร จากเดิมถ้า eVTOL ของเจ้าอื่นก็อยู่ประมาณ 100 กิโลเมตร และ Honda เองก็มุ่งไปสู่การเป็น Sustainable Aviation Fuel ก็คือใช้เชื้อเพลิงที่จะ มีมลพิษต่ำหรือไม่มีมลพิษเลยเนี่ยเอามาเติมเครื่องบินลำนี้นะครับ น่าสนใจทีเดียวครับ เดี๋ยวมีอะไรจะมาเล่าอัปเดตให้ฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ